สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันที่ไร่นะคะ กำลังเก็บลูกหอมหรือว่าพันธุ์หอมหัวใหญ่นะคะทุกคน จะเสร็จแล้วนะ วันที่ 2 กับการเก็บถอนลูกหอมนะคะทุกคน กำลังนั่งถอนกันอยู่เลยนะคะทุกคน
ดูป้าเนียงก็นั่งเรียบร้อย มัดเป็นมัดอย่างนี้นะคะทุกคน นี่ แล้วก็จะเวลามัดพวงก็ต้องมัดสามสี่ใส่กันใช่ไหม นี่สวยนะคะ เหลือนิดนึง
ไม่คิดอะไรสักอย่างเลยนะเนี่ย
เป็นพันธุ์หอมหรือว่าลูกหอมนะคะ ที่เราจะเก็บไว้นะคะ ไว้ปลูกปีหน้านะ สำหรับตรงนี้นะคะทุกคน ก็จะเป็นเมล็ดนะคะ เมล็ดที่มาเพาะไว้นะคะ แล้วเราก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็จะเก็บเกี่ยวนะคะ แล้วก็เอาไปมัดตากไว้ที่บ้านนะคะ พอถึงหน้าที่เราจะเอามาปลูกปีหน้านะ เราจึงเอามาปลูกเนาะ สำหรับพันธุ์หอมหัวใหญ่นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นพันธุ์หอมหัวใหญ่นะคะ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศนะ กับการทำไร่ จะเรียกได้ว่าทำไร่หอมมาฝากนะคะทุกๆคน เนี่ยค่ะ เก็บมาหมดแล้วนะ เหลือขั้นตอนการต่อไปกับการเข้าพวง เขาจะเรียกว่าเข้าพวงนะ ก็เขาจะเอาที่มัดๆ ที่ตากแดดอยู่นี่นะคะ มามัดรวมกันเป็นสี่กำนะ แล้วทีนี้เราก็จะเอาไปห้อยไว้ตากไว้ที่บ้านนะคะทุกคน เก็บไว้นะคะ สำหรับพันธุ์หอมหัวใหญ่ที่จะเอาไว้ปลูกปีหน้านะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ